เปิดสวิตช์ กดปุ่มเพิ่ม หรือลดระดับความเร็วพัดลมค้างไว้ เพื่อปรับความเร็วพัดลม โดยพัดลมสามารถปรับความเร็วได้อย่างรวดเร็ว จาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย และสามารถกดปุ่มเพิ่มความเร็วหนึ่งครั้ง เพื่อเพิ่มความแรงของพัดลมครั้งละ ยี่สิบห้า ระดับ หรือถ้าต้องการลดความเร็ว กดปุ่มลดความเร็วหนึ่งครั้ง พัดลมก็จะลดความเร็วลงครั้งละ ยี่สิบห้า ระดับ น้ำหนักเบา มีรูห้อยเชือกสำหรับคล้องแขน หรือห้อยคอ ด้ามพัดลมมียางกันลื่น สามารถตั้งเพื่อใช้งานได้ พกพาสะดวก หน้าจอ แอล อี ดี แสดงผลระดับแบตเตอรี่ของพัดลม และระดับแรงลมในขณะใช้งาน แบตหมดเสียบชาร์จ ด้วยหัวชาร์จแบบ Type C เมื่อชาร์จแบตเต็มแล้วก็สามารถนำพัดลมไปใช้งานได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีใช้งาน พัดลมมือถือ พัดลมพกพา น้ำหนักเบา พกพาสะดวก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ